อ่าวันนี้ตากล้องต้อมก็จะได้มาพูดคุยกับโยมเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนชาวอ่าบ้านแถวนี้
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
อ่าแล้ว
ตรงนี้
หมู่บ้านอะไรนะ
จริงๆแต่เดิมแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านห้วยทรายใต้นะครับ
อ่า อ๋อห้วยทรายใต้อ่าเดินค่อยๆเดินไป
ห้วยทรายใต้ บ้านเก่า <coughs> จะอยู่บริเวณที่เขาปลูกยางนั้นมาเขาเนินนั้นมาเขาเนินนี้เนาะ
อ่า อืม อ๋อ
แล้ว <coughs> หลังจาก
อ๋อ
สวยงามมากเลยอ่ะ
ที่
อ่าเดินไปตามทาง
หลังจากที่ <coughs> จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ย
อืม
ปฏิวัติเมื่อ สิบสี่ ตุลาหนึ่งสี่
อืม
แล้ว เกิดความคิด แตกหักกันเกิดเป็นผกคขึ้น
อ๋อ อ๋อ
อ่าหรือเขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์อะเนาะ
อ๋อครับ
อ๋อโอ้โหอยู่ข้างบนเลยเหมือนกันนะ
อ่าพอเป็นคอมมิวนิสต์ อ่าพอเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บ <coughs> เสียงปืนแตกมันก็จะแตกที่บ้านห้วยทรายนี่เป็นเสียงปืนนัดแรกเลยที่ ทำให้ เกิดการเป็นผกคเลยคอมมิวนิสต์
อ๋อ
พอแตกปุ๊บเนี่ย หมู่บ้านนี้ก็ คือเมื่อมีผกคมาลุกลามแล้วทีนี้หมู่บ้านก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้อง ก็ต้องเข้าไปอยู่ในป่า
อ๋อ
คนที่ไม่อยู่ในป่าก็ถึงเข้ามาอยู่ทางรัฐบาล อ่า
อ๋อ
แล้วรบกันมาได้ <coughs> สิบ สิบห้าปี
โอ้โหสิบห้าปี
โอ้
อ่ะ
ยาวนานเลยเหมือนกันนะ
สิบห้าปีอ่ะ
อืม
แล้ว เพิ่งจะ มีของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย ได้ประกาศ หกสิบหกทับสองสาม ให้เข้ามามอบตัวแล้ว
อืม
เพื่อ มาพัฒนาชาติไทย
อ๋อให้มาร่วมมือกัน
แล้วอ่าแล้วทีนี้เขาจะได้ <coughs> จัดที่ทำกิน
อืม
ที่อยู่อาศัย ให้แต่ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บ เขาก็ อพยพเข้ามาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สามปีนี้ก็เข้ามอบตัวเสร็จ แล้วก็บอกว่าจะ จัดที่อยู่ให้กับผรทคือผู้พัฒนาชาติไทยอ่ะ อ่า
อ๋อ มันได้มีส่วนเกี่ยวโยงกับทางจังอ่าที่เขามีเรื่องทางอ่าของเขาค้ออะไรไหม
แล้วทีนี้ อ๋อ
เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องกัน
อ๋อ
เกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่าที่นี่กับเขาค้อกับ
อืม
ร่องกล้าทับเบิก
อืม อืม
แล้วก็
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยในประเทศไทย
อ๋ออืม
ทั้งหมด
นี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่อยู่ทางบนสุดแล้วนะ
ครับ
อ๋อเป็นบรรยากาศที่มอง
ก็สมัยรบก็อันนี้มันก็จะมีเด็กกระสุน
เหรอ
กระสุนลูกกระสุน เอ็ม สิบหก เอ็ม หกสิบ กระสุนปืนใหญ่กระสุน
โอ้โห
ของปืนโคของเครื่องบิน
บริเวณนี้แหละครับ
ครับ
อืมบริเวณนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
บริเวณนี้ ไปถึง <coughs> เนี่ยค่ายเก่าเขาจะอยู่ อันนี้ค่ายเก่าของปกคจะอยู่ ประมาณตรงที่ ยอดต่อพงตรงนั้นเนาะ
อ๋อ
อ่า แต่ค่ายของทหารก็จะอยู่ตรงทางเลี้ยวเข้าห้วยทราย เป็นฐานข้างบน อ่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นฐานของปคค อันนั้นเป็นฐานของ
แต่ก่อนป่ามันรกทึบกันนี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นป่าทึบอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ทำมาหากินกันหมดแล้วนะ
ครับ
อืม
ส่วนมาก ปลูกอะไรครับเนี่ยอาชีพ
อันนี้ส่วนมากก็เป็นพวกขิงข้าว
อ๋อ
แล้วก็มัน
อาข้าวปลูกยังไงเนี่ยมีน้ำอะ
แล้วตรงนี้จะเป็นทางลงไปไหม
เป็น ครับ
เหลืออ๋อลงไปได้อะ
ครับ ลงก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
เราเดินดูบรรยากาศ
คือ ปลูกข้าวบนเนินก็จะใช้เฉพาะฤดูฝนอย่างเดียว
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะหน้าฝนอย่างเดียวที่พอปลูกเสร็จหน้าฝนเสร็จผ่านไปก็คือเก็บเกี่ยว
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่เหมือนนาแล้วจะได้ลง
สามเดือนเหรอ
อืม
อ่าประมาณสี่เดือนฮะ
สี่เดือน
อ่า
อ๋อ
สี่เดือนถ้าอัน
เขาเรียกชื่อว่าเรียกนาข้าบันไดเหรอครับใช่ไหม
เอ่อ
น้ำไหลจะขังเป็นชั้นเป็นชั้นเหรอ
อันนั้นเป็นนาขั้นบันไดอีกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าคล้ายๆกัน
อ๋อ
อันนี้ก็จะปลูกได้ทุกสถานที่แต่นาขั้นบันไดนี่คือ จะมีน้ำเข้ามาช่วย
อ๋อ อืมส่วนตรงนี้นี่เป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นที่ของ อะไรที่เขา
ตรงนี้นี่คือ หลังจากที่ <coughs> เราต่อสู้ผกคเนาะ
อืม
ฝั่งผมเนี่ยพ่อผมกับพี่ผมเนี่ย
อืม
ได้อพยพจากผคเนี่ยมาเข้าฝั่งรัฐบาล
อ๋อ
แล้ว <coughs> เขาจัดให้เป็น
ที่ทำกิน
เป็นทหาร
อ๋อ
ตอนนั้นเขาก็เป็น เอ่อตั้งชื่อย่อว่าชกส
อ๋อ
ผู้ช่วย คืออาสาสมัคร
อ๋อ
อาสาสมัครช่วยรบ